ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวสามารถตอบสนองความต้องการได้หลากหลาย จนแทบไม่อาจจะละสายตาจากหน้าจอโทรศัพท์ แล้วกลายเป็นการติดโทรศัพท์มือถือหรือสังคมก้มหน้า ซึ่งหลายคนคงไม่รู้นะคะว่าสังคมก้มหน้านี้เนี่ยสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้หลายด้าน ยกตัวอย่างเช่น อาจทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย หรือเกิดความผิดปกติบางอย่างต่อร่างกายค่ะ ปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นจากพฤติกรรมสังคมก้มหน้าก็จะมีดังนี้ การติดเชื้อโรค สืบเนื่องจากหลายคนนำเอาโทรศัพท์มือถือติดตัวไปเล่นในทุกที่ ไม่เว้นแม้แต่ในห้องน้ำ พฤติกรรมแบบนี้ล่ะค่ะจะยิ่งเสี่ยงทำให้โทรศัพท์ไปสัมผัสกับเชื้อโรคต่างๆ และถ้าหากไม่รักษาความสะอาด เจ้าเชื้อโรคเหล่านี้นี่แหละอาจจะเข้าสู่ร่างกายได้โดยที่เราไม่รู้ตัว กลุ่มอาการไหล่ห่อและคอตก การก้มหน้าจ้องโทรศัพท์เป็นระยะเวลานานๆ อาจส่งผลทำให้กล้ามเนื้อบริเวณคอของเราเกร็งตัวมากเกินไป และอาจจะเกิดการกดทับเส้นประสาทได้ นอกจากนี้ก็อาจทำให้เสียบุคลิกภาพ และกลายเป็นคนที่มีท่าทางไหล่ห่อและคอตกได้นั่นเองค่ะ นิ้วล็อก การเล่นโทรศัพท์ติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดพังผืดบริเวณข้อนิ้วหัวแม่มือที่ต้องงออยู่ตลอดเวลาในขณะเล่นโทรศัพท์ จนกระทั่งเกิดอาการนิ้วล็อกตามมา ข้อนิ้วอักเสบเรื้อรัง ถึงแม้จะยังไม่อาจสรุปได้ว่าการเล่นโทรศัพท์มือถือทำให้ข้อนิ้วอักเสบได้หรือไม่ แต่สำหรับผู้ที่มีอาการข้อนิ้วอักเสบเรื้อรังอยู่แล้วนั้น การเล่นโทรศัพท์มือถือติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็อาจยิ่งทำให้อาการรุนแรงขึ้น เจ้าโรคนี้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ แต่ว่าสามารถบรรเทาอาการได้ โดยการพักการใช้นิ้วมือและการใช้ยารักษา กลุ่มอาการกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อศอก การงอศอกเพื่อจับโทรศัพท์เป็นเวลานานนี่แหละค่ะ อาจจะส่งผลต่อเส้นประสาทบริเวณข้อศอก จนเป็นเหตุให้เกิดอาการเหน็บชาบริเวณปลายนิ้วนางและนิ้วก้อย นอกจากนี้ก็อาจจะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บที่ข้อศอกหรือต้นแขนได้ด้วย ปวดคอ การเอียงคอเพื่อหนีบโทรศัพท์กับไหล่ระหว่างการคุยบ่อยครั้ง หรือครั้งละนานๆ ก็อาจทำให้เกิดอาการปวดคอหรือคอเคล็ดตามมา เพราะฉะนั้นควรจะคุยโทรศัพท์ในท่าทางที่เหมาะสม และหมั่นเปลี่ยนอิริยาบถด้วย ปัญหาสายตา การเล่นมือถือส่งผลทำให้ได้รับแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์ได้ แสงดังกล่าวสามารถทำให้ตาล้าและเกิดอาการปวดตา ซึ่งในระยะยาวก็อาจทำให้เสียสายตาได้ด้วย ปัญหาในการนอนหลับ การเล่นโทรศัพท์ในช่วงเวลากลางคืนหรือก่อนนอนสามารถส่งผลต่อการนอน ทำให้นอนไม่หลับและรู้สึกเหนื่อยล้าในวันถัดไปได้นะคะ นี่แหละจะส่งผลทำให้นาฬิกาชีวิตของเราผิดเพี้ยน และนำไปสู่โรคเรื้อรังต่างๆได้ เช่นโรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคหัวใจเป็นต้นค่ะ ผลกระทบต่อสมอง มีรายงานบางส่วนอ้างว่าการใช้โทรศัพท์อาจส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมอง การนอนหลับ และปฏิกิริยาต่างๆเกี่ยวกับการทำงานของสมอง แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะคะว่าคลื่นโทรศัพท์ส่งผลเสียต่อสมองจริง และต้องรอการศึกษาค้นคว้าในด้านนี้เพิ่มเติมต่อไป โรคมะเร็ง มีการศึกษาพบว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากสัญญาณโทรศัพท์ อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งสมองได้ แต่ก็ยังคงต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปจนกว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจน อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัย ควรใช้อุปกรณ์เสริม เช่นหูฟัง หรือบลูทูธขณะโทรศัพท์จะเป็นการดีที่สุดค่ะ ขณะเดียวกันสังคมก้มหน้าก็ยังส่งผลต่อสุขภาพจิตได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีการศึกษาพบว่าการใช้โทรศัพท์มากเกินไป อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิต อย่างโรคย้ำคิดย้ำทำ หรือทำให้เกิดความรู้สึกบกพร่องในการติดต่อกับผู้อื่น รวมทั้งทำให้เสี่ยงต่อโรควิตกกังวล และโรคซึมเศร้าสูงขึ้นด้วย นอกจากปัญหาสุขภาพแล้วนะคะ การติดโทรศัพท์มือถือ แม้กระทั่งในเวลาที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ เพราะอาจทำให้ผู้ใช้ละเลยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจนเกิดอุบัติเหตุ เช่น หกล้ม กระดูกหัก หรือได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเป็นต้น มีรายงานว่าการใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ สามถึงสี่ เท่า แม้จะใช้อุปกรณ์เสริมอย่างหูฟังแล้วก็ตาม ซึ่งอาจจะร้ายแรงถึงขั้นทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเสียชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพที่เป็นผลพวงจากการใช้โทรศัพท์มือถือมากเกินพอดี ตลอดจนการเกิดอุบัติเหตุจากความไม่ระมัดระวังในการใช้โทรศัพท์มือถือ ผู้ใช้ก็ควรต้องปรับพฤติกรรมการใช้ให้เหมาะสมตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้น ไม่จ้องหน้าจอโทรศัพท์ใกล้เกินไป รวมทั้งควรจะปรับขนาดตัวอักษรและรูปภาพให้อ่านแล้วสบายตา โดยหมั่นพักสายตาเป็นระยะเพื่อป้องกันอาการตาล้า ใช้ฟิล์มติดหน้าจอโทรศัพท์ชนิดกันแสงสะท้อน และปรับสภาพแสงโดยรอบให้สมดุลกับหน้าจอไม่ให้สว่างจ้าหรือมืดจนเกินไป คุยโทรศัพท์ครั้งละไม่เกิน สิบห้า นาทีเพื่อป้องกันการได้รับคลื่นรังสีในปริมาณมากเกินไป เลือกใช้โทรศัพท์มือถือที่มีค่าดูดกลืนพลังงานจำเพาะต่ำ ซึ่งเป็นค่าที่บ่งบอกถึงปริมาณที่เนื้อเยื่อในร่างกายจะดูดซับคลื่นรังสีจากโทรศัพท์ โดยควรจะเลือกที่มีค่ามาตรฐานไม่เกิน หนึ่งจุดหก วัตต์ต่อน้ำหนักตัวของผู้ใช้ หนึ่ง กิโลกรัม หลีกเลี่ยงการให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบ ปีใช้โทรศัพท์ เนื่องจากกะโหลกศีรษะของเด็กยังบอบบาง ทำให้คลื่นรังสีผ่านกะโหลกศีรษะเข้าไปยังสมองได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ ใช้อุปกรณ์เสริม เช่นหูฟังและบลูทูธเป็นต้น เพื่อป้องกันคลื่นรังสีจากโทรศัพท์มือถือ รวมถึงป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันจากการจดจ่อกับโทรศัพท์มือถือมากเกินไป หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่ยานพาหนะ เพราะทำให้ขาดสมาธิและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ ปัญหาสุขภาพตาที่เกิดจากการทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต เป็นเวลานานติดต่อกัน อาจจะเสี่ยงต่อภาวะตาล้า ตาแห้ง ตาพร่า น้ำตาไหล หรือร้ายแรงกว่านั้นก็อาจจะเสี่ยงกับโรคจอประสาทตาเสื่อม นอกจากควรหยุดพักสายตาจากจอคอมพิวเตอร์และหน้าจอโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะ เรายังควรต้องกินอาหารที่ดี มีประโยชน์ และอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา หรือบำรุงสุขภาพตา เช่น วิตามิน เอ วิตามิน ซี ลูทีน ซีแซนทีน กรดไขมันที่มีความสำคัญต่อการมองเห็น ซึ่งสารอาหารที่ช่วยบำรุงสุขภาพตา สามารถรับได้จากอาหารต่างๆ ดังนี้ค่ะ ผักผลไม้ที่หลากสี โดยเฉพาะผักใบเขียวที่อุดมไปด้วยวิตามิน เอ ช่วยให้การทำงานของเซลล์จอประสาทตาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผักผลไม้สีม่วง จะมีสารแอนโทไซยานินที่ช่วยในการมองเห็น ผักและผลไม้สีเหลือง สีแดง จะมีสารจำพวกแคโรทีนอยด์หรือโปรวิตามิน เอ ซึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ภายในร่างกาย นอกจากนี้ผักผลไม้หลากหลายสีก็ยังอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ อาหารบำรุงสายตาที่มีสีสันเหล่านี้ได้แก่มะเขือเทศ แครอท ฟักทอง ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มะม่วงสุก มะละกอสุก เป็นต้น
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ